สวัสดีครับผมก็วันนี้อาจจะเห็นปกแล้วก็แปลกๆไปนิดนึง ซึ่งแน่นอนอันนี้อาจจะออกมาเหมือนพอดแคสต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวไม่พร้อมกับการถ่ายให้เห็นหน้าสักเท่าไหร่ช่วงนี้ค่อนข้างโทรมงานยุ่งมากเนาะ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับที่ดูที่ตาม นะครับที่ subscribe ตามที่สมัคร support ทุกท่าน นะครับก่อนอื่นต้องขอพูดว่าขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ตามมาก็ จริงๆในวันที่อัดวันนี้ มันเป็นวันที่ 4 เดือน 7 นะครับซึ่งก็เข้าสู่เดือนกรกฎาคมแล้ว ซึ่งเอาจริงๆในเดือน 7 เนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับผมก็ จะครบ พอดีในเดือน 7 นะภายในเดือน 7 ครับภายในเดือน 7 ครบพอดีกับ 6 ปีนะครับของช่องเรา 6 ปีแล้วซึ่งมันค่อนข้างจะบอกว่านานไหมนานมากครับ ต้องบอกว่าช่องนี้อยู่มาอาจจะ subscribe ไม่เยอะอาจจะผู้ติดตามไม่ได้เยอะอะไรคลิปวิวไม่หนักหนาไม่อะไรแต่ก็เราก็ทำมาถึง 6 ปีนะครับโดยคอนเทนต์หลักๆของช่องเราเองก็ <coughs> ในช่วงแรกก็จะเป็นแวนการ์ด ตามมาด้วยการ์ดต่างๆนานา นะครับจนเราได้มีโอกาสมีแอดมินเพิ่มได้ช่วยงานต่างๆเราได้ทำคลิปพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องในวงการการ์ด ในหลายๆอย่างนะครับ มาในตลอด 6 ปีนะครับจนถึง ช่วงเปลี่ยนถ่ายของแวนการ์ดจากภาคหนึ่งเข้าสู่ภาคหนึ่งมาเรื่อยๆเราทำตอนภาค Link Joker เปลี่ยนถ่ายเข้า Legion เปลี่ยนถ่ายเข้า G เข้า G ไปเรื่อยๆจนถึงสุดท้ายและก็เข้าสู่ภาค V แล้วก็ยังมีการ์ดต่างๆที่เราเคยทำไม่ว่าจะเป็น Buddy Fight เมื่อก่อนนานมาแล้วใครตามมาก็จะจำได้ Magic the Gathering เคยสอนวิธีเล่นเอาไว้ต่างๆนานา แล้วก็ในส่วนของโปเกมอนเราก็เคยทำซึ่ง ต้องบอกก่อนว่า 6 ปีกับทางเดินตรงนี้มันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ หัวข้อคลิปวันนี้หลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมถึงทำคลิป ชื่อเป็นคลิปอย่างนี้ฟังมาตรงนี้มันไม่อะไรก็คือแค่ครึ่งปีครบ 6 ปี TRAP Channel เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ดีๆก็คิดขึ้นมาได้แล้วก็จริงๆเนี่ย พอเราหันกลับมาใน 6 ปีเนี่ยต้องบอกว่ามีคน subscribe เรานะครับนะหลายๆคนนะครับน้องๆนะครับหลายๆคนน้องๆเพื่อนๆหลายๆคน ก็ทำช่องอะไรต่างๆกันขึ้นมาซึ่งมันจริงๆมันถ้าคนที่ทำ YouTube อยู่แล้วจะรู้แหละว่าเราสามารถเข้าไปดูคนที่กด Subscribe เราได้นะครับว่าคนนั้นมีช่องมีผู้ติดตามอยู่เท่าไหร่มีใครติดตามเราบ้างนะครับอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว เราก็กดเข้าไปดูครับหลายๆคนก็ทำช่องน้องๆหลายๆคนก็ทำช่องนะครับนะทำช่องขึ้นมาคือคลิปเนี้ย มันมีหัวข้อง่ายๆสั้นๆคือได้อะไรไปบ้างนะครับ6 ปีครับกับทางเดินบนเส้นทาง YouTube ที่จริงๆทางเราเองมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถามว่าประสบความสำเร็จไหมไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำในเรื่องหัวข้อที่เราทำ ในฝั่งของ Vanguard เองเราก็ถือว่าโอเคเราประสบความสำเร็จในการทำของ Vanguard เพราะว่าต้องเข้าใจว่าคนเล่น Vanguard เองมันก็ไม่ใช่ทุกคนเล่นมันก็มีเฉพาะกลุ่ม นะครับมันไม่ได้ mass production ขนาดนั้นมันก็คือเป็นคนเฉพาะกลุ่มคนเล่นการ์ดก็เป็นคนเฉพาะกลุ่มอีกนะครับ ใน6 ปีเนี่ย ถามว่า เราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันไม่ได้ง่ายกับการทำคอนเทนต์ที่จะให้คนทั่วไปมาดูแต่เราได้อะไรจากตรงนี้ไปนั่นคือสิ่งที่ อยากให้แบบคนที่ ทำ YouTube อยู่หรือว่าน้องๆที่ทำ YouTube อยู่หรือคิดว่าอยากจะทำเนี่ย ได้รู้สึกเหมือนกันว่าเราได้อะไรตรงนี้ไป เริ่มต้นช่องของเราตั้งแต่แรก ซึ่งตอนแรกมันเป็น Account ส่วนตัวแล้วเรามาทำเป็นChannel นะครับคลิปก่อนหน้านั้นเราถือว่าเราไม่นับแล้วกันเพราะมันก็เป็นคลิปส่วนตัวทำตลกตลกหรือว่าอะไรก็ตาม มันเริ่มจากการที่ว่าเราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ เป็นการ ทำให้รู้สึกว่าเหมือนว่ามีคนมาบอกกล่าวเรารู้เรื่องนี้แต่เราอยากบอกกล่าวให้คนอื่นรู้ต่อเราจะทำอะไรดีนั่นคือการรีวิวคิดง่ายๆอันนั้นแหละเป็นสิ่งแรกที่เราได้กับการได้อะไรไปบ้างเพราะเราคิด เราจะได้ความครีเอทีฟ เราได้ความครีเอทีฟขึ้นมาคือเราคิดว่าเราจะทำอะไรลงไปบ้าง ซึ่งแน่นอนครับ ความคิดอย่างเดียวเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดออกมาเป็นรูปร่างได้ เราก็ต้องทำถูกไหม ทีนี้ถ้าเราจะทำช่องในตอนแรกที่เราคิดทำช่องมันเกิดจากเหตุผลง่ายๆอย่างหนึ่ง เราก็เอากล้องมือถือซึ่งตอนนั้นอยู่ดีก็มีขาตั้งกล้องมาเราไม่ได้ว่าซื้อมาหรือว่ายืมใครมามันอยู่ในบ้านนี่แหละ เราก็เอาขาตั้งกล้องนั้นนะมาจับแล้วก็เอามือถือที่เราใช้อยู่มาเสียบแล้วเราก็ถ่าย take แรกไม่ง่ายครับเทปแรกใครจำมันได้EP ที่1 Vanguard Fight Thailand EP ที่1 รีวิว My Turn เล่ม 11 หรือเล่ม 12 นี่แหละนะครับมันจะชื่อว่า Vanguard Fight Thailand EP ที่ 1 ลองไป search กันได้ <coughs> เรารีวิวนิตยสาร My Turn คลิปนั้นคลิปเดียวถ้าเป็นในปัจจุบันที่ผ่านมาแล้ว6 ปีอะ บอกเลยว่าคลิปนั้นคลิปเดียวอะระยะเวลาคลิปแค่3นาทีกว่าๆเกือบ4นาทีเนี่ย เราทำก็ประมาณนั้นแหละไม่เกิน15นาทีอะเราจะทำคลิปนี้เสร็จ ในวันปัจจุบันนะ แต่ย้อนกลับไปเมื่อ6ปีที่แล้ว เราทำคลิปนี้อยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง ถามว่าเฮ้ยเวอร์เปล่าทำไมทำเกือบชั่วโมงใช่ครับเพราะตอนนั้นเราไม่มี skill อะไรเลย เรามีแค่ความครีเอทีฟว่าเราอยากจะทำอะไร แต่มันตามมาด้วยสิ่งที่ต่อมาคือ มึงไม่มี skill ครับ Skill ต้องทำยังไงถึงจะได้มันมาก็คือต้องฝึกแหละเราอยากได้อะไรต้องฝึก skill แรกที่ฝึกกับการอัดทำอันนั้นนะครับนะจริงๆมันจะมี2 skill คู่กัน skill แรกคือ skill ของการถ่ายวิดีโอ รู้ว่าวิดีโอประเภทนี้ต้องถ่ายยังไง ก็ต้องยอมรับแหละว่าก็ต้องก๊อปเขามาในระดับหนึ่งที่ว่าเขาจะถ่ายวิดีโอประเภทนี้ถ่ายมุมไหนแล้วมัน ดูดีที่สุด อันเนี้ยก็ต้องฝึกแล้วก็ต้องฝึกว่าเฮ้ยวางกล้องวางตำแหน่งยังไงให้เราทำงานง่ายอันนี้คือ skill ที่ได้มาต่อจากอันแรกเลยครีเอทีฟคือ skill วิดีโอแต่ skill วิดีโอต่อมาถ้าเราเป็นพิธีกรช่องเองล่ะถ้าเราเป็นช่องของเราเองเราจะทำอะไรได้เราต้องพูดครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างจะใช้พูดหมดคลิปวิดีโอต้องพูด ไม่ว่าคุณจะรีวิวคุณจะเล่นเกมคุณจะ stream คุณจะพาเที่ยวคุณจะพากินข้าวทุกอย่างวิดีโอสื่อสารด้วยการพูดเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีวิดีโอเฉพาะทางอันนี้ก็ว่ากันไปแต่วิดีโอส่วนใหญ่ จะสื่อสารด้วยการพูดครับ เราต้องพูดการพูดทำให้เราได้ฝึกการพูด คือตอนแรกคลิปแรกอย่างที่บอกครับ4นาทีอัดไม่ง่ายเกือบ4นาที พูดอ่ะ ใช้เวลาเป็น10 take ในการกว่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูพูดแล้วกูโอเคแล้วกูพูดแล้วกูโอเคแล้วซึ่งถ้ามันมองกลับมาใน6ปี 5-6 ปีที่ผ่านมามันแป๊บเดียวเว้ยกับการพูดในระยะเวลาคลิปเท่านี้กูคุยแป๊บเดียวกูก็จบแล้วแต่ว่าใน6ปีที่แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นกับการ skill การพูดนั่นแหละเราก็จะได้เรื่องของ skill การพูด ต่อมา พอมันเข้าลึกไปอีก พอทำคลิปตอนแรกเราว่าทำคลิปง่ายๆครับทำคลิปแล้วลงทำคลิปแล้วลงทำคลิปแล้วลง ปกยังไม่ค่อยมีเลยถ้าใครจำ EP แรกๆได้แม่งยังไม่มีปกเลย เพลงไม่ต้องพูดเลยเพลงในยุคแรกของเรา เราก็แทบจะไม่มี sound ยุคแรกที่เรานั่งเล่นกันแทบจะเปิดจากคอมมาทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยให้เราเล่นแล้วมันก็จะ record เสียงเราตอนเล่นไปแล้วก็จะมีเสียง background เป็นเพลงที่เราเปิดจากคอมพิวเตอร์ คือเราแทบจะไม่ได้ผ่านการ process เลยแต่เราได้3 skill อันแรกมาแล้วคือครีเอทีฟว่าเราจะทำอะไรอันที่2 skill การถ่ายวิดีโอรู้การวางการทำอะไรนู่นนี่เกี่ยวกับ กล้องบ้างแต่ไม่ได้ลึกอันที่3คือ skill การพูดต่อมาพอเราทำไปเรื่อยๆ skill มันก็ต้องมีการเพิ่มเติมขึ้นมา เราก็จะได้ skill ของการตัดวิดีโอ ตัดวิดีโอเนี่ย ถ้ามีเพื่อนในทีมหรือว่ามีเป็นทีมช่วยกันทำจะให้เขาตัดเขาอาจจะดึง skill นี้ไปเพราะว่ามันเป็น skill ของสาย editor แต่ถ้า skill เนี้ยมันไม่ได้อยู่กับเขาหรือเขาไม่อยากทำหรือว่าเราทำแค่คนเดียวอย่างเงี้ย เราก็จะได้ skill นี้ไป skill ในการตัดวิดีโอก็จะเริ่มเข้ามาเพราะว่าวิดีโอพอ process เสร็จ มันก็ต้องตัดถูกไหม เราก็เริ่มทำขึ้นมาเริ่มมี sound ที่วางดีๆและวาง sound ดีๆและเป็น sound ที่เป็นของเราโดยเฉพาะอยู่ช่วงหนึ่งถ้าใครจำได้เราจะใช้ sound ของเราโดยเฉพาะอยู่มี intro ซึ่งทำให้ เป็นการนั่นแหละเป็นการ edit ขึ้นมาก็เริ่มใส่ intro เริ่มตัดตรงที่ไม่มีความจำเป็นออกเขาเรียกว่าส่วนของ dead air ออกเริ่มวางคลิปเริ่มทำเป็นผังอะไรดีๆอ่ะก็จะเริ่มใช้ในส่วนตรงนี้ก็จะได้ skill ในการตัดต่อ VO ขึ้นมาด้วย ซึ่ง มันได้อะไรไปบ้างในการทำเนี่ยอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยอย่างที่เนี่ยที่เล่ามา4 skill เนี่ย อันนี้เป็น skill พื้นฐานที่แทบจะต้องได้กันหลักๆเลยมั้งที่คนที่อยากทำ YouTube ให้รู้ว่าเราได้อะไรกันไปบ้าง นะครับ skill ต่อมาพอเราเริ่มทำเราก็อยากขยายขึ้นในระยะเวลาทำไปเรื่อยๆเนาะเราก็เริ่ม พอ skill พูดเราดีขึ้น skill ตัดเราเริ่มได้ skill อะไรเริ่มได้ก็เริ่มมีรูปมีร่างมีอะไรขึ้นมานะครับก็ต้องไปทำรูปไปทำดีไซน์นิดหน่อยเป็นพวก art เป็นพวกอะไรเงี้ยไอ้ skill เนี้ยก็จะตามมาไม่ว่าจะเป็นออกแบบในส่วนของปก นะครับนะออกแบบในส่วนของปกแต่หลายคนบอกว่าพี่ปกพี่มันก็ดูง่ายๆคืออะไรจริงๆมันก็ผ่านการออกแบบมาแล้วเว้ยกูต้องการให้มันดูง่ายที่สุด แค่นั้นเองต้องการให้มันดูง่ายต้องการให้มันบ่งบอกที่สุดว่าอันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ คือมันก็ผ่านการออกแบบมาแล้วทั้งนั้นคือนั่นแหละเราก็จะได้การดีไซน์ เล็กๆขึ้นมาเริ่มการดีไซน์ว่าเฮ้ยปกเราควรจะทำยังไงฟอนต์เราต้องเอาแบบไหนหรืออะไรอย่างนี้อันนี้ก็ผ่านการดีไซน์ก็จะได้ skill ต่อไปขึ้นมา พอทำไปอีกปุ๊บเราอยากขยับขยายครับอยากคุยกันแบบสดๆเราก็ต้องดิ้นรนในการทำไลฟ์สดขึ้นมา ทีนี้แหละทุก skill ก็จะมาครอบงำแบบนี้เราก็จะได้ skill ในการไลฟ์ skill ในการไลฟ์จริงๆก็จะวนกลับไปข้อแรกๆคือ skill ในการพูดเพราะว่าไลฟ์หลักๆจะอยู่กับการพูดถ้าไม่ได้เล่นเกมจะไหลไปในเรื่องของการพูดซะเกือบหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะได้ skill ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ซึ่ง จะเห็นว่าในการทำช่องมาตลอด คนที่ทำ มันจะมีอะไรที่พัฒนาขึ้นไป เรื่อยๆนะครับและอันนี้เล่าให้ฟังสำหรับใครที่ทำช่องกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ TRAP Channel VFT by TRAP Channel ของเราเองนะครับนะ ทำช่องกันโดยที่ แน่นอนแหละมีแอดมินไม่ใช่แอดโตคนเดียวยังมีแอดอาแปะอะตอมนะครับ จะถามว่าเราวางระบบบริหารยังไงคือต้องบอกก่อนว่าถ้าในแง่ของช่องในแง่ของความเป็นเพื่อนเนี่ย จริงๆเราก็ไม่ได้อะไรกันมากคือจริงๆอายุห่างกันมากแอดโตจะอายุแก่ที่สุดด้วยซ้ำ เราจะวางแผนงานโดยที่ถ้าเป็นเพื่อนก็ในส่วนของความเป็นเพื่อนก็โอเคก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ในส่วนของการทำงานปุ๊บอะในบางโหมดพอเราทำงานกันหลายๆคนอะมันก็ต้องมีคนเดินงาน มันก็ต้องมีคนที่ทำงานไม่งั้นงานก็จะไม่เดินก็เป็นเรื่องปกติเนาะต้องมีคนแบบเดินงานอยู่แล้วหลักๆแอตโตจะเป็นคนเดินงานทุกอย่างในช่องด้วยตัวเอง ก็จะ เวลาจะมีงานอย่างเงี้ยเวลาเราจะถ่าย battle เราก็จะแจกแจงว่าเฮ้ยวันนี้เราจะถ่ายมีใครสะดวกมาไหมหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งแน่นอนครับถ้าเราจะต้องการทำงานตรงนี้เป็นช่องหรือว่าอะไรก็ตาม เวลามีการนัดเกิดขึ้นหรือมีการอะไรเกิดขึ้นก็ต้องค่อนข้าง fix เวลากับทำงานให้ในนั้นให้ดีๆถ้าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุจนเกินไป นะครับอันนี้ก็คือ ที่ถามว่ามันเป็น skill มันเป็น skill นะ skill ที่ เราต้องวางแผนเรื่องของเวลาให้ดี manage เรื่องของเวลาให้มันลงตัวที่สุดในการทำงานเพราะ ในช่วงแรกๆของการทำช่องอ่ะ ตอนนั้นอ่ะมันจะง่ายเพราะทุกคนยังเรียนไม่จบมันยังพอมีเวลาสัพเพเหระเมื่อ6ปีที่แล้วทุกคนมันยังพอมีเวลาสัพเพเหระในการที่เฮ้ยทำช่องด้วยแล้วก็ เรียนด้วยมันแค่เรียนมันไม่ได้มีภาระอย่างอื่นแต่พอยุคมันผ่านมา6ปีทุกวันนี้6ปี พวกเราเองก็มีหน้าที่การงานแล้วก็มีเรื่องที่แบบรับผิดชอบกันมากขึ้น เราก็ต้อง manage เวลากันดีๆอันนี้คือเรื่องขับเคลื่อนอันนี้คือก็เป็นการเรื่องของการแบ่งเวลาเป็น skill หนึ่งที่เราก็ได้มาจากตรงนี้เหมือนกันว่าช่องเราอ่ะจะวางยังไงนะครับจะวางแผนว่าเราจะทำยังไงและ ในการทำเนี่ยอย่างที่บอกครับคือ ในการทำเนี่ยพอเราทำช่องขึ้นมา วันแรกหรอกเราไม่ได้คิดหรอกเราแค่เอาสนุกกัน แต่พอมันผ่านไป6ปีอ่ะแล้วเรามามองกลับไปที่ day one ที่เราพยายามทำมันขึ้นมา เรามองเราต้องรู้สึกว่าเราได้อะไรจากตรงนี้ไป เราได้อะไรจากตรงนี้ไปถามว่าอ่ะอันนี้เราเล่าอันที่เล่าไปคร่าวๆนี่ก็คือ สิ่งที่มันควรจะได้แต่ถามอันนี้ถามตัวแอตโตเองคือเราคงไม่มีคลิปของแอดมินคนอื่นหรอกเพราะว่าไอ้ที่กูอัดกูก็อัดคนเดียว ถามคนส่วนตัวแอตโตเองแอตโตได้อะไรจากตรงนี้ไปบ้างคือจริงๆได้เกือบทุก skill ที่ต้องทำครีเอทีฟอันเนี้ยน่าจะได้กันทุกคนเพราะว่าทุกคนแบ่งๆกันคิด พอมันครีเอทีฟเสร็จ การถ่าย หลักๆแอตโตจะเป็นคนดำเนินการถ่ายเองแต่ถ้าออกข้างนอกหรือต้องการให้คนถ่ายอื่นอาแปะจะเป็นคนถือเพราะตอมถือไม่ได้มือแม่งสั่น อาแปะจะเป็นคนถืออาแปะก็จะได้ skill นี้ไปบ้าง skill พิธีกร อาแปะกับแอตโตก็จะเป็นพิธีกรคู่กันบ่อยๆในคลิปคุยในช่วงไลฟ์อะตอมก็จะมีบ้างแต่อะตอมก็จะอาจจะยังพูดไม่เก่งหรืออะไรเงี้ยจะเป็นแบบคนที่คิดหรือคนทำคอนเทนต์มากกว่า skill พวกเนี้ย ก็จะติดไปแอตโตกับอาแปะก็จะได้กันเต็มๆ skill edit หลักๆก็จะเป็นแอตโต edit คือจากคนที่ edit วิดีโอไม่เป็นตัดต่อวิดีโอไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่เป็นก็ต้องพยายามฝึกขึ้นมาเพราะว่ามันต้องใช้งาน มันก็ได้ skill edit ติดตัวมาด้วย skill ทำรูปทำอะไรก็ได้มานิดหน่อย ซึ่งมันก็ไปต่อยอดว่าพอเรามีช่วงที่เราตามไอดอลถูกไหมเราซื้อกล้องถ่ายรูปจริงๆมาที่มันถ่ายวิดีโอได้เราก็ใช้กล้องถ่ายรูปอะ ในการทำวิดีโอนี่นั่นนู่นเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น vlog หรือเป็นอะไรก็ตามที่เราไปเดินเล่นหรืออะไรก็ตาม นะครับอันเนี้ยก็จะได้ skill การถ่ายคาเมล่าขึ้นมาเยอะมากๆนะครับนะซึ่งมันเป็น skill ติดตัวแอตโตไปเลยทุกวันนี้ ต้องบอกว่าครึ่งหนึ่งของแอตโตก็ทำงานหากินกับ การถ่าย ภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอ Edit วิดีโอ ซึ่งหลังๆมาเราก็ผันตัวมาเป็นเบื้องหลังซะมากกว่า และถามว่า skill อื่นๆล่ะแอตโตเคยได้ไปใช้ไหม skill การพูดนอกจากใช้ในช่อง ใครจำกันได้เมื่อหลายปีที่แล้วช่วง ROV มาสักพักหนึ่ง มันจะมีการแข่งขัน ROV Family ถ้าใครไป search ดูก็ได้ มันมีแอตโตอยู่ในนั้นด้วย ในรอบ 20 กว่าคนสุดท้าย ซึ่ง ก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน กูติดเข้าไปได้ยังไงวะ และมันเป็นการส่งเล่นๆ และคิดว่าคนส่งมีเยอะมาก แต่เราก็แอบติดเข้าไปเว้ย ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเราทำได้ยังไง คืออันนั้นก็น่าจะจาก skill ตรงนี้ แต่ที่เราได้สัก skill ในการพูดมา มี skill อะไรอีก มี skill ในการ ต้องเรียกว่ามันจะได้มาเรื่อยๆในส่วนที่เราทำ ยิ่งทำงานหนึ่งก็จะต่อยอดไปถึงอีกงานหนึ่ง อีกงานหนึ่งก็จะต่อยอดไปถึงอีกงานหนึ่ง ซึ่งเราก็จะได้ skill แปลกๆใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นแหละ คือในระยะเวลา 6 ปีที่เราทำช่องมา มันถามว่าพี่คน sub น้อย คน sub น้อย คนดูไม่เยอะ มันเสียเปล่าไหมกับเวลา 6 ปีที่ผ่านมา ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่าไม่เสีย ไม่ได้เสียอะไรเลย เราได้ด้วยมากกว่าด้วยซ้ำ ถ้าย้อนกลับไป 6 ปีแล้วเราไม่ทำพวกนี้เลยล่ะ เราจะมี skill อะไรติดตัวเหลืออยู่บ้าง Editor ก็คงไม่ได้ทำด้านนี้อยู่แล้ว เพราะมาส่วนตัวตอนแรกก็ไม่ได้ชอบ การพูดก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว เวลาเมื่อก่อนเล่นดนตรี ก็เป็นมือกีตาร์ ไม่ใช่คนพูด ไม่ใช่ frontman ไม่ใช่นักร้อง ไม่ต้องพูด ถ่ายรูป ถามว่าถ่ายไหม ถ้าย้อนกลับไป ก็เป็นคนถูกถ่ายเพราะเราเป็นนักดนตรีถูกปะก็คงไม่ถ่ายรูปเอง ถ่ายวีดีโอทำไหมก็ไม่ทำ คือ skill พวกนี้มันก็จะไม่เกิด ถ้าในวันนั้นเราไม่ได้ทำพวกนี้ แต่ถามว่าถ้าเปรียบเทียบกัน ตอนนี้อยากให้ YouTube ในช่องตัวเองมันเป็นเรียกเป็นแทนอะไร คือสำหรับหมายถึงว่าตัวเองนะไม่ใช่สำหรับแฟนทุกคนที่ subscribe อยู่หรือว่าอะไรอยู่สำหรับตัวเองมองว่า YouTube ตอนนี้มันก็เหมือนห้องเรียนให้เราทดลองอะไรแปลกๆบางอย่างลงไป ไม่ว่าเราจะทำคลิปครีเอทีฟอะไร เราอยากรู้ว่า <coughs> มันประสบผลสำเร็จหรือมันไม่ประสบผลสำเร็จในการความคิดของเรา มันก็คือห้องเรียนที่เราโยนความคิดนี้ลงไป หรืออะไรบางอย่างลงไป ถ้ามันประสบผลสำเร็จก็แน่นอนแหละ ก็เรื่องของยอดวิว มันก็เป็นเรื่องของที่ success ที่พอเข้าใจได้ ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จยอดวิวมันก็ไม่สำเร็จ แต่สุดท้ายในการทำตรงนี้ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำเรียกว่าไงดีอะมันจะบอกว่ามันผ่อนคลายก็ไม่ผ่อนคลายนะ ถามว่ามันมีจุดเครียดไหมก็เครียด เพราะว่างานมันก็ยุ่งพอสมควร แต่มันเป็นสิ่งที่อยากทำ เราก็ยังมีเป้าหมายอยู่ ใครเคยดูช่องเราตั้งแต่วัน วันแรกๆวันแรกอย่าเรียกว่าวันแรกๆดีกว่าเรียกว่าตั้งแต่เกิน1,000 sub ขึ้นมาเรามีเป้าหมายที่ 100,000 ซึ่ง นี่6ปีแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนั้นจากพันขึ้นหมื่นมันใช้เวลาไม่ถึง2ปีมันก็พันขึ้นหมื่นละ และตอนนี้ก็นิ่งๆมายังไม่ 30,000 สักทีก็แต่เรายังมีเป้าหมายเหมือนเดิมว่าเฮ้ยกูอยากได้แสนขอสักครั้งนึง ให้แม่งขึ้นแสน อ่ะและหลังจากนั้นอาจจะเลิกหรือว่าจะทำต่อก็ว่ากันคืออยากได้โล่เงินไหนๆทำแล้วอ่ะเราก็อยากมีโทฟี่อยากมีเป้าหมายในการทำช่องสักนิดนึง ว่าเราจะทำยังไงซึ่ง จริงๆถามว่าไม่ได้เสียใจไหมก็เฉยๆก็คือเราก็ทำให้มันเป็นตัวเรามันก็เป็นช่วงที่เราอยากปล่อย อะไรบางอย่างออกมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับจริงๆใครที่ทำอยู่ ใครทำ YouTube น้องๆที่อยากทำ YouTube ฟังไปแล้วนั่นแหละอยากให้ รู้สึกว่า เราทำอ่ะ เราต้องไม่เสียเปล่ากับมันเราทำแล้วเราต้องได้อะไรไป น้องๆบางคนแบบ ทำแล้วแบบยังพูดไม่เก่งก็ไปฝึกพูดน้องๆบางคนทำแล้ว ไม่มีคนดูท้อก็จริงๆก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าท้อเพราะเองไม่ดัง ก็ปกติ นะทำแล้วยังไม่มีคนดูถามว่าทุกวันนี้ทำแล้วมีคนดูไหมมีอีกช่องหนึ่งของเราที่ชื่อ TRAP Channel ก็ไม่ค่อยมีคนดูเหมือนกันแต่ก็ยังทำ คือแม่งทำคลิปเป็นสาระกว่าคลิปช่องนี้ที่มันเกี่ยวกับเกม แต่มันถามว่ามีคนดูไหมคนดูก็น้อยก็ แต่ละคลิปออกมาก็ไม่ค่อยถึง10วิวหรืออะไรอย่างนี้ ก็เป็นถามว่าเรื่องปกติก็เป็นเรื่องปกติเพราะช่องนั้นยังไม่ดัง คนดูก็น้อยก็เรื่องปกติ ถ้าวันหนึ่งมันดังมันก็จะถ้าวันหนึ่งมันเกมมันตรงใจมีคนชอบแล้วมันดังมันก็จะดังขึ้นมาเองนะก็ไม่ได้เสียหายครับกับการทำ ลองดูจริงๆ ตอนนี้อย่างที่บอกคือเรามีช่องเนี้ยเป็นช่องหลักแล้วก็จะมีช่องนึงเป็นช่องรองของเราก็ ไปติดตามกันได้นะครับอีกช่องนึงก็จะเป็นเกมลงเกี่ยวกับเกมหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ความถี่ในการลงมันอาจจะไม่ได้เท่า VFT by TRAP Channel ถ้า VFT อ่ะมันจะลงทุกวัน มันจะมีคอนเทนต์ในการลงทุกวันยิ่งทุกวันนี้แม่งมีทั้งแวนซีโร่มีแวนจริงออกควบคู่กันอย่างเงี้ยก็ได้ดูกันทุกวันแหละแต่ถ้าเป็นอีกช่องหนึ่งเราก็จะเอาวันที่มันว่างจากการทำ VFT เนี่ยหรือว่า VFT จริงๆต้องบอกก่อนว่า VFT เนี่ยเราทำเป็นสต็อกนะ เราจะทำแบบว่าเอ้ยอัดกันเลย 10-20 คลิป แล้วเราก็ไล่ลงวันทีละวันทีละวันทีละวันแล้วก็จะดูว่าของตารางของใหม่มันออกเมื่อไหร่พอตารางของมันออกปุ๊บ เราก็จะวางแผนเลยว่าเอ้ยอาทิตย์นี้วันล็อกวันไว้พวกเนี้ยคือของใหม่และที่เหลือก็จะเป็นวันว่างพอมันมีวันว่างวันไหนเราก็จะโยนพวกคลิปที่เหลือโยนลงไปในวันว่างให้หมด นะครับนะให้มันมีสล็อตเต็มเราจะคือเราเอาง่ายวันเราอัดดองไว้แต่อีกช่องนึงเนี่ยก็คือพอเรางานช่องหลักเรา complete เสร็จปุ๊บ เราก็จะโยนไปช่องรองเป็น ว่างก็ทำนะครับแบบหรือเวลาตัวเองเล่นเกมก็บันทึกไว้ค่อยอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังไงก็ติดตามดูกันได้ทั้ง2ช่อง ซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะเปลี่ยน description เร็วๆนี้แหละแล้วก็อันนี้มานะครับ อย่างที่บอกครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็6 ปีนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูทุกคนที่ดูก่อนเลยอันดับแรกนะครับขอขอบคุณทุก Subscribe ที่ sub ช่องเราไว้จนมาถึง 20,000 ปลายๆจะ 30,000 ละนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมายาวๆรู้แหละว่าบางคนยังจำชื่อได้บางคนตามเรามาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนก็คือในส่วนของTRAP Member ทุกคนที่สนับสนุนเราในทุกๆเดือนนะครับขอบคุณมาก แล้วก็ ที่ขาดไปไม่ได้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ที่เคยอุดหนุน ช่องเรานะครับนะไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ของแวนอย่าง CJR นะครับร้าน CJR Card Shop นะครับร้าน Hobby Bugong ที่เคยให้รางวัลมาสนับสนุนเราไปถ่ายทำด้วยตอนนี้ Hobby Bugong ก็เปิด channel ของตัวเองแล้วนะครับส่วนตัวก็คือ คลิป Hobby Bugong ในนั้นหลายๆคลิปแอตโตเป็นคนตัดกับเป็นคนถ่ายนะครับผันตัวไปอยู่เบื้องหลังด้วยแล้วก็ อีกอันนึงก็คือทางของเมื่อก่อนของทางนิด้ากรุ๊ปนะครับ สนับสนุนในการถ่ายทำในส่วนของยูกินะครับช่วงยูกิโฮเรา นะครับอันนี้ก็ขอบคุณเหมือนกันถึงเขาจะไม่ได้ทำแล้วตัวเขาจะหลุด distributor ไปแล้วก็ทำแต่ก็ขอบคุณที่เคยสนับสนุนช่องเราขอบคุณการ์ดอาคมครับที่เคยส่งของมาให้เรารีวิวนะครับนะก็ช่วยเท่าที่ทำกันได้นะครับขอบคุณทุกอย่างครับที่6 ปีที่ผ่านมา ทำให้รู้ว่า มันไม่ได้เหนื่อยเปล่าๆมันได้อะไรคืนมาเยอะมากๆขอบคุณที่ ตัวเองยังทำอยู่แล้วก็ยังไม่ปิดขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนที่ ยังอยู่กันอย่างเงี้ยนะครับก็ยังปั่นป่วนอยู่กันอยู่ในกลุ่มนะครับผมถึงจะ6 ปีแล้วก็ตามนะครับนะยังไงก็ฝากครับคลิปช่องเรา ลงทุกวันตอน 5 โมงเย็น นะครับคลิปจับรางวัลทุกต้นเดือนสำหรับ TRAP Member นะครับที่สนับสนุนเราทุกเดือนจะ มีโอกาสลุ้นรับนะครับของขวัญแทนคำขอบคุณจากเรานะครับในทุกเดือนนะครับผมจับฉลากกันทุกสิ้นเดือนนะครับส่งของขวัญให้ฟรีนะครับผมก็ขอบคุณที่ ดูนะครับผมวันนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรละไปละ20 กว่านาทีแล้วมานั่งบ่นอะไรให้ฟังก็ไม่รู้ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันมีอะไรน่าจะให้ดูกันไปละบ๊ายบาย